ขออนุญาตครับพอดีผมมีเวลาเข้ามาไม่นานไปไม่เกิน10 นาทีครับ จะให้ผมคุยอะไรบ้างไหมครับ <laughs> ขอโทษครับ ขออภัยครับทุกท่าน
ครับเชิญเลยครับ
ครับ
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ครับขออนุญาตทุกท่านนะครับขออนุญาตแอดมินพี่น้องทุกท่านครับ เห็นเมื่อสักครู่ทาง พระคุณเจ้าผู้จัดแอดมิน พูดเรื่องพลังงานแห่งบุญพลังงานแห่งสมาธิ แล้วก็ในการปรับภพภูมิของภพภูมิต่างๆของดวงจิตนะครับ เดี๋ยวผมเล่านิดนึงครับจากประสบการณ์นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เกิดจากอานิสงส์อานิสงส์ก็คือผลนะครับเหตุก็คือผู้กระทำอานิสงส์ ก็คือเหตุให้เกิดบุญ เหตุให้เกิดกำลังจากการส่งบุญหรือการแผ่เมตตา อันนี้เกิดจากการแผ่เมตตา ผมจะเล่าในสองมิตินะครับพลังจากการแผ่เมตตาอัปปมัญญาให้กับดวงจิตหนึ่งที่ คือตอนเย็นเผา แล้วพอตก 2 ทุ่มเนี่ยหลังจากตอนนั้นผมบวชอยู่หลังจากทำวัดเสร็จผมก็แผ่เมตตาอัปปมัญญาให้กับผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งอายุแค่40เขาลงมาจาก ยามานะครับมาอนุโมทนาบุญแต่ว่าการลงมาแต่ละชั้นเนี่ยยามาคือสวรรค์ชั้นที่3จะต้องผ่านดาวดึงส์แล้วก็จตุมแล้วก็มาที่โลกที่เราอยู่อาศัยเนี่ย มิติของพลังงานของภูมิประเทศของคลื่นของแต่ละชั้นน่ะ มันมีภูมิประเทศของความหนาแน่นของมวลพลังงานที่แตกต่างกัน แล้วรอยต่อมันจะเป็นช่องว่าง จากชั้นยามามาดาวดึงส์มันก็มีรอยต่อของช่องว่างเป็นมิติของพลังงานที่เป็นความว่างของแต่ละชั้นมาจตุมแล้วก็มาโลกก็เหมือนกันความหนาแน่นถ้าอุปมาเหมือนขนมชั้นมันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับของความเป็นอยู่ของความเป็นทิพย์ของเทวดาเนี่ยของความละเอียดของกายทิพย์ที่เป็นอากาศเทวดาจะต่างกัน นี่ลักษณะของการอนุโมทนาของวิถีจิต แล้วก็ เดี๋ยวในครั้งหนึ่งผมเคยไป ช่วย คือมีญาติเขาให้ช่วยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็โทรมา คือมีสัมภเวสีที่เป็นรุ่นทวดเนี่ย เขาจองจำตัวเองด้วยคำขู่อาฆาตพยาบาทคนสมัยโบราณรุ่นทวดคนเก่าๆเขาจะแช่ง เขาจะใช้คำด่าคำแช่งที่เป็นลักษณะด่าลูกหลาน เขาจะแช่งว่า ถ้ามีลูกหลานรุ่นต่อไปขอให้เป็นม่าย แล้วคำพูดเนี้ยที่เขาพูดมาเนี่ยทำให้ตั้งแต่รุ่นลูกมาจนรุ่นหลานจนรุ่นเหลนตอนเนี้ย พอมีครอบครัวที่บ้านหลังนั้นที่สร้างบ้านในที่ดินแปลงนั้นก็จะเป็นไม้เป็นไม้จนถึงรุ่นหนึ่ง เขาก็บอกว่าจะทำอย่างไรดีแล้วพอเขาบอกว่าจะทำอย่างไรดีผมก็รู้ขึ้นมาว่าอ๋อมันเกิดจากสาเหตุนี้มีคนที่เป็นรุ่นทวด เขาได้ต้องคำสาปแช่งของเขาเป็นลักษณะเป็นโคตรมาในตระกูลเขาเอง แล้วสุดท้ายเนี่ย ผมก็ลักษณะคือพูดกับเพื่อนที่เป็นรุ่นเหลนเขาอะ <coughs> ว่ามันเป็นอย่างนี้คำสาปแช่งที่เราพูดไว้นั่นคือวิบากที่เราต้องเสวยจองจำตัวเองดวงจิตของเราไว้ที่นี่ไปไหนไม่ได้ ถึงแม้จะทำบุญมามากแค่ไหนผู้หญิงท่านนี้ทวดท่านนี้ท่านทำบุญไว้มากแต่เนื่องจากว่าเขาต้องวิบากที่ฝังใจฝังจิตเขาที่เป็นสัญญา วิบากกรรมที่เป็นพันธะเหนี่ยวนำดวงจิตของเขาให้จองจำอยู่ในที่ดินแปลงนั้น ข้ามจากรุ่นลูกมาจนถึงรุ่นเหลนจนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยที่ผมช่วยเนี่ย ผมก็อาศัยจีวรนะครับจีวรที่เขาได้มาจากเจ้าอาวาสวัดป่าแห่งหนึ่งอ่ะ เขาส่งมาให้ผมดูว่าเขาบอกว่าจีวรเนี้ยเป็นจีวรที่ห่มพระพุทธเมตตาที่ตรัสรู้แล้วอีกผืนนึงเป็นจีวรที่ห่มปางปรินิพพานที่สังเวชที่อินเดียครับพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมก็ เหมือนว่าพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็เอาพลังงานจากตรงเนี้ย แผ่ไปให้ดวงจิตนั้น ดวงจิตนั้นก็จะว่าเป็นแสงสีขาวแล้วผมก็ใช้ลักษณะการพูดแบบที่ผมพูดแบบนี้ว่าสิ่งที่เหนี่ยวนำเราให้อยู่ที่นี่ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นใดก็เกิดจากความคิดปรุงแต่งเกิดจากการให้ค่าความหมายเกิดจากคำสาปแช่งที่เราทำด้วยตัวเราเองทั้งสิ้นสุดท้ายเมื่อเขาน้อมนำความรู้สึกนี้สู่จิตใจเขาเนี่ยเขาก็จะสลายตรงนั้นการสลายหมายถึงว่าเขาเกิดความรู้เกิดความเข้าใจมาแล้วรู้ว่าสิ่งที่เขาไปไหนไม่ได้ก็เกิดจากตัวเขาเองคำพูดของเขาที่ให้ร้ายผู้อื่น ผู้อื่นเนี่ยที่เขาให้ร้ายถึงเขาจะตายไปเขาก็ไปตามบุญตามแรงกรรมของผู้นั้นแต่เนื่องจากว่าผู้ที่สาปแช่งอ่ะมันเกิดจากคำพูดที่ไม่ดีที่สาปแช่งรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนไป มันไม่ไปไหนมันก็อยู่ฝังอยู่ในจิตเขา จนเขาเข้าใจว่าธรรมชาติที่เป็นอยู่มันเป็นเช่นนั้นของมันเองธรรมชาติที่เขาอาศัยอยู่นี้ก็เนื่องด้วยว่าตัวเขากระทำให้จองจำเขาอยู่ที่นั่น เมื่อเขาคลายจากความยึดในอารมณ์ของความปรุงแต่งของตัวเขาเองที่เขาคิดจองจำด้วยสัญญาด้วยความจำของเขาอ่ะเขาคลายออกคลายออกเขาสิ้นสงสัยแล้วก็ดีดตัวไปชั้นดาวดึงส์ หมายถึงว่าวิถีจิตของการโคจรของดวงจิตนั้นน่ะ มันจะมีตัววิญญาณตัววิญญาณมันเป็นพลังงานของวิบากกรรม คือธรรมชาติของจิตเนี่ยธรรมชาติของจิตจิตมันมีจิตเดิมแท้มันเป็นพุทธภาวะแต่ว่าตัวแรงกรรมเนี่ยมันจะเป็นตัวการสะสมที่เป็นวงจรปฏิจจสมุปบาท แต่ละครั้งแต่ละครั้งของอารมณ์ความปรุงแต่งที่มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องสะสม ทับไว้แรงกรรมใดที่สะสมไว้มากที่สุดหมายถึงว่าความคิดปรุงแต่งเรื่องราวใดคิดซ้ำคิดซ้ำคิดซ้ำเรื่องเดิมถ้าเป็นเหตุที่ไม่ดีเนี่ยแรงกรรมนั้นจะเหนือกว่าแรงกรรมอื่นที่มันเกิดจากความคิดซ้ำๆมันก็จะไปตามนั้น แต่ว่าเมื่อปล่อยวางได้เนี่ย แรงบุญที่ทำไว้มากที่สุดยายท่านเนี้ยทวดท่านเนี้ยจะทำบุญบ่อยมากทุกวันพระไม่เคยขาดเขาก็เลยวิบากตัวเนี้ยกรรมเนี้ยมันให้ผลก็ได้ดีดไปที่สถานที่ที่ดาวดึงส์ ก่อนที่จะไปท่านก็บอกว่า ไปก่อนนะแล้วก็ไปเลยไปถึงว่าบอกกับหลานนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็เห็นว่าเอ้าเป็นอย่างนี้นี่เองเขาก็ไปตามแรงกรรมของเขาเอง เป็นลักษณะว่าเราแค่ทำให้เขารู้ให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นความคิดปรุงแต่งสิ่งที่เขาให้ค่าความหมายในเรื่องไม่ดี มันเกิดจากตัวเขาเองเมื่อเขาปล่อยวางได้แต่การปล่อยวางเนี่ยเขาปล่อยวางจากการที่เขาได้รู้ได้เข้าใจสิ้นสงสัย แล้วมันจบลงตรงนั้นครับ สาธุครับ
ครับสาธุครับ
สาธุครับตรงประเด็นฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดอีกสัก2 นาทีนะครับ เรื่องการแผ่เมตตาก็ส่วนหนึ่ง ผมคุยเรื่องการแผ่เมตตานะครับดวงจิตธรรมชาติของดวงจิต ผมเคยไปแผ่เมตตาที่จังหวัดสุรินทร์ที่เมืองโบราณแห่งหนึ่ง คนที่เขาพาไปเขาบอกว่าเป็นเมืองของขอมโบราณ มันจะมีอยู่2มิติฝั่งหนึ่งจะเป็นของลูกเทวดาผมก็ไปแผ่ฝั่งที่เป็นลูกเทวดาดวงจิตเนี่ย มันจะเป็นลักษณะ ที่มีอารมณ์ปิติอ่อนๆจะเป็นสีฟ้าใสสีเขียวก็แล้วแต่ว่าธรรมชาติของดวงจิตนั้นสะสมพลังงานของปิติที่เป็นลักษณะอารมณ์บุญชนิดไหน แล้วผมไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะมีหลุมโบราณเล็กๆอยู่ พอผมเข้าไปถึงจุดนั้นน่ะ ผมก็จะเห็นว่าโอ้ดวงจิตตรงเนี้ยมันโดนต้องคาถาคุณไสยมนต์ดำฝังไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนเขาเป็นลักษณะเหมือนบูชายัญแล้วฆ่าพอฆ่าแล้วก็ใช้คาถา มนต์โบราณฝังดวงจิตคือกดทับเป็นพลังงานกดทับดวงจิตไว้ด้วยคาถาอาคมเนี่ยเป็นพวกคุณไสยมนต์ดำผมก็แผ่จริงๆกำลังของการแผ่เมตตาอปมัญญาที่เป็นพรหมวิหารสี่เนี่ยมันก็จะช่วยระดับได้ระดับหนึ่งในการปรับภพภูมิแต่ด้วยเหตุปัจจัยที่ว่าถ้าเราแผ่ด้วยลักษณะที่เป็นจิตกลางๆที่เขาเรียกว่าอุเบกขาจิตเนี่ย จิตดวงนั้นน่ะมันจะวิ่งลงข้างล่างหมายถึงว่าดวงจิตที่ด้วยแรงอาฆาตพยาบาทจะเป็นดวงจิตสีลักษณะสีแดงสีแดงเข้มจนเกือบเป็นสีดำเลยนะพอมันหลุดจากการจองจำด้วยคาถามันวิ่งลงนรกทันทีเลยผมเห็นมันลงวิ่งลงมากนับประมาณไม่ได้อะถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยดวงจิตจะลงไปมากกว่า 90% ที่ลงนรกขึ้นบนแทบไม่มีเลย ผมก็เลยใช้กำลังจิตที่เป็นลักษณะเราเอาพลังจิตของเราไปเสริมด้วยเมื่อเราไปเสริมด้วยมีส่วนหนึ่งที่ขึ้นบนมากกว่าเดิม เพียงแต่ว่าเราต้องไปรับตัววิบากของพลังงานที่เป็นคาถาของคุณไสยมนต์ดำสะท้อนกลับมาในจิตเราเพราะว่าเราเอาเจตนาเข้าไปประกอบแต่เมื่อใดที่เราลักษณะใจเป็นกลางๆเขาเรียกอุเบกขาจิตเนี่ยมันก็ไปตามธรรมชาติของวิบากกรรมของสัตว์นั้น ครับ น้อมกราบสาธุครับทุกท่าน
แสงสีฟ้าไอ้ ฟ้าในสวรรค์นะ
สู้ครับ
ที่ผมแบบว่าชั้นดาวดึงส์นะที่ผมได้เห็นมัน